จริงๆก็ต้องพูดอะไรให้มากมายหรอกนะ ดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ItIsG นะครับผมคอนเทนต์วันนี้นะครับอยู่กับ reaction อีกแล้วนะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้ทำ reaction อันนี้นะครับผมซึ่งเป็น reaction ของวง HatoBito นะครับผมโอ้โห แปลกอีกแล้วนะเพราะว่า2คลิปก่อนเนี่ยเราทำของฟูยุบิล้วนๆเลยนะวันนี้เนี่ยได้มาทำฮาโตะแล้วนะครับซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่า Believe or Not นะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปของผมนะครับผมไปดูกันเลย นี่คือเซตแล้วก็ถ่ายเลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ย โห อยู่ดีๆก็มาโหดนะ ตอนแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
มีแสงดาวมากมายที่ตรงนั้น
มิวสิก พี่เข็มนี่คือสุดยอด
ใจหวังไปเอามา หากจะคว้ามันคงต้องไป ถึงจะหลง บางครั้งถึงจะแสนไกลแล้วไง มันอาจไม่ถูกทาง
โอ้โหพี่เข็ม
แต่อย่างน้อยก็ตามหัวใจ ยิ่งนานยิ่งอ่อนล้า เกิดเป็นความสงสัย
เมื่อกี้มองคอมไม่เฉยนะ
สิ่งสุดท้ายมันคืออะไร มันคือที่หวังไว้ใช่หรือเปล่ายิ่งต้องเดินก็ยิ่งบอบช้ำแต่ยิ่งหวังยิ่งทำให้
อะไรวะโอ้โหมิวสิกโอ้ เฮ้ยวงนี้คนน่ารักเยอะผมแนะนำให้ตามเลยนะครับผม ออกแนวแบบ กึ่งพัง นี่กึ่งป๊อปพังโอ้พี่คือเข็ม โอ้โหมิวสิกโอ้ ไม่ใช่ห้ามเขินนะเขินได้ ดักก่อนเดี๋ยวมีมุกแบบเขินทำไม แหมไอ้เจ้าของช่องก็รู้เยอะซะด้วย โอ้ ป๊อปพัง ตอนแรกคาดหวัง สงสัยจะคาดหวังไปเยอะนึกว่าจะแบบมาเดือดๆเลย แต่ก็ลืมคิดไปว่าวงมันไม่ใช่วงเมทัล บ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงจะให้วงทุกวงเป็นวงเมทัลไม่ได้นะ โอ้แต่พี่เข็มดีจริง พี่เข็มอะไร โอ้โหโคตรเท่ เดี๋ยวอันนี้ ประเด็นคือข้างคุด้วยแต่คุผิดนะผมเมื่อกี้ โอ้โห
ยิ่งนานยิ่งอ่อนล้า เกิดเป็นความสงสัยสิ่งสุดท้ายมันคืออะไร มันคือที่หวังไว้ใช่หรือเปล่ายิ่งต้องนานก็ยิ่งว่าฉัน
เย้โอ้โห
ทำให้อยาก
ก็เท่เกิน
ว่าตรงนั้นมันคืออะไร ไปพบคำตอบได้ไหม หากสุดท้ายคือ
นี่ซัมเมอร์
ฉันไม่เคยคิดกลัว พลังแสงทองที่ส่ง
โอ้พี่เข็มโอ้ย โอ้ music โคตรดี จบยัง อันนี้คือ end credit นะครับผม โอ้ซัมเมอร์คือเท่มากเลยนะ สุดยอดมากๆเลยครับโอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย คือมันดีมากเลยทุกคนคือผมเป็นคนชอบเพลงร็อกอยู่แล้วแล้วแบบว่าอันนี้คือมันไม่ต้องติอะไรเลยนะครับเนื้อหาดีดนตรีดีแต่มันอาจจะเป็นยุคใหม่ไปหน่อยนะเพราะว่าบางทีเราติดร็อกเก่าๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมฟังได้นะครับมันเป็นออกป๊อปพังผสมอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยเท่นะเท่เลยคนทำดนตรีคือใคร ผมอยากรู้จริงๆนะครับ โอเค ผมได้ไปดูใน description แล้วนะครับ ว่ามีใครที่เป็นโปรดิวเซอร์บ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ เด็ดๆทั้งนั้นเลย คน mix เนี่ยมาไชน่าฝีมือดีมาก แล้วก็อีกคนนึงนะ ที่ผมแบบว่า ไปแอบเห็นก็คือพี่เซฟ มือกลองเดอะทอยนะครับผมพี่เซฟปรัชญาโอ้โห ผมบอกได้เลยว่าไม่มีที่ตินะครับผม แล้วเราไม่คิดว่าพี่เซฟจะได้มาตีกลองให้กับวงนี้นะครับผมดีใจมากๆเลย ดีใจแทนพี่มากนะครับผมฝากด้วยนะครับ HatoBito นะครับผม ก็คือเขารับงานไปทั่วนั่นแหละเขาออกจากเดอะทอยแล้วนะครับผม MV เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะทุกคนแบบว่าค่อนข้างเท่มาก airtime แบบเต็มที่นะครับผม โดยเฉพาะพี่เข็มกับ music เนี่ยโอ้โหโคตรดีมากๆเลยนะ โอ้โหพี่เข็มโอ้ย โอ้ music โคตรดีดีมากนะครับผมลงตัวมาก MV นี้นะครับผมก็เป็นอีก MV นะครับที่ไม่มี story แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะออกมาดีเลยนะทุกคนดีมากนะครับผมสุดยอดสุดยอดโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ <laughs> ก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัว IG TikTok YouTube นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน